ฉันมาสมัครงาน
อ๋อ มาสมัครงานงั้นเหรอครับ งั้นเดี๋ยวกรอกใบสมัครก่อนนะครับ
กรอกเพื่อ นี่ฉันมาสมัครงานเป็นเลขานะ ฉันจบปริญญาจากอเมริกา you know ระดับฉันเนี่ยไม่จำเป็นต้องกรอกหรอก เสียเวลาเปล่า
แต่กฎของบริษัทก็คือต้องกรอกใบสมัครก่อนถึงจะมีสิทธิ์เข้าสัมภาษณ์นะครับ
เอ้า ไอ้นี่ เป็นแค่พนักงานต้อนรับกระจอกกระจอกยังจะมาเถียงอีก ฉันไม่กรอก แล้วไปบอกคนสัมภาษณ์ด้วย ว่าเดี๋ยวตอนสัมภาษณ์ก็รู้ถึงระดับฉันเอง เข้าใจ เอ้า ยืนมองอะไรเล่า ไปสิ ไป
คุณจะมาสัมภาษณ์งานใช่ไหมครับ งั้นคุณช่วยรบกวนกรอกใบสมัครให้ด้วยนะครับ
เอ้า ไอ้นี่ ไอ้พนักงานเมื่อกี้ก็คนนึงแล้ว นี่แกอยากโดนฉันวีนอีกคนใช่ไหม
พนักงานเมื่อกี้เหรอครับ
ก็ใช่นะสิ ช่างมันเถอะ สรุปเลยแล้วกันว่าฉันไม่กรอก เพราะฉันไม่จำเป็นต้องกรอก นี่แค่คนสัมภาษณ์เห็นโปรไฟล์ของฉัน ก็คงอยากจะรับฉันเข้าทันทีเลยละมั้ง
แล้วคุณดีเด่มาจากไหนนะครับ ถึงได้ทำตัวแบบนี้
จบปริญญาจากเมืองนอก แถมประสบการณ์การเป็นเลขาอีก4 ปี แกคิดว่าฉันดีเด่ขนาดไหนล่ะ ก็คง พอที่จะทำให้พนักงานโง่ๆอย่างแกรู้จุดยืนตัวเองบ้างแหละ Understand?
ครับ ไม่กรอกก็ไม่ต้องกรอก งั้นคุณช่วยไปนั่งรอโซฟาด้านนั้นด้วยนะครับ ถึงคิวเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเรียกมาสัมภาษณ์
แค่นี้ก็จบ
นี่คุณทำอะไรของคุณคะ
ก็จะขอดูหน่อยไง ว่าแก มีดีมาจากไหน จบม.6 จากโรงเรียนวัด โถ กล้ามากเลยเนาะที่มาสมัครตำแหน่งนี้เนี่ย ไม่เจียมกะลาเฮดเอาซะเลย
แปลกเหรอคะ
แปลกจ้า ตำแหน่งเลขาน่ะ อย่างน้อยมันก็ต้องปริญญาสิม.6 อย่างแกจะมาทำอะไร มาเป็นตัวตลกหรือไง ประวัติการทำงานก็ลุ่มๆดอนๆ เฮ้อ ฉันว่าแกกลับไปเถอะ สัมภาษณ์ไปอ่ะ ก็เสียเวลาเปล่าๆอะ
ผมว่าวุฒิเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวเท่าไหร่หรอกนะครับ มันอยู่ที่การทำงานจริง แล้วก็การเรียนรู้มากกว่า นี่ผมเคยเจอคนหนึ่งนะทำงานดีดี แต่ว่าดันพูดมาก ปากเสีย แล้วก็ทำกร่างไปทั่วแบบคุณนี่แหละ มันก็ทำงานด้วยกันยากเหมือนกันนะครับ
<laughs> นี่สรุปว่าแกเองก็มาสมัครงานเหมือนกันเหรอเนี่ย โธ่ไอฉันก็หลงคิดว่าเป็นพนักงานที่นี่ นี่ ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ ปากดีแบบแกเนี่ย ฉันเขี่ยทิ้งมาหลายคนละ ระวังตัวไว้เถอะ หน่อย ส่ายหัวอะไรไม่ทราบ ฉันละเกียจจริงๆ ขอสักหน่อยเถอะ
เฮ้ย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 คุณอะไรเนี่ย คุณทำอะไรของคุณเนี่ยมันเปียกหมดแล้ว
ฉันจงใจทำแบบนั้นเองแหละ เพราะน้ำหน้าแบบแกมันคงไม่ต้องใช้หรอก
เชิญคุณเข้ามาในห้องสัมภาษณ์ได้เลยนะครับ
ฉันว่าเดี๋ยวพอฉันเข้าห้องไป เขาก็คงจะรับฉันเข้าทันทีเลยเหรอมั้ง พวกแกสองคนกลับบ้านไปเลยก็ได้นะ หรือไม่ก็ไปหาสมัครงานที่อื่นเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา <sighs>
โอ้ เปียกหมดเลย
เออคุณคะ
ครับ
เอกสารของคุณใช้ไม่ได้แล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ผู้หญิงคนนั้นราดน้ำซะเปียกหมดเลย คนอะไรนิสัยแย่จริงๆนี่ถ้าจบเมืองนอกมาแล้วเป็นแบบนี้ ผมว่าเรียนอยู่ไทยดีกว่ามั้งครับ <laughs> คุณว่าไหม
ค่ะ แต่ฉันว่าตอนนี้คุณรีบไปจัดการเรื่องเอกสารของคุณก่อนดีกว่านะคะ อ๋อแล้วคุณพอจะมีไฟล์เก็บเอาไว้บ้างไหมคะ คือพอดีว่าฉันมีโน้ตบุ๊กอะค่ะ ฉันว่าคุณเอาโน้ตบุ๊กไป ใช้แทนก็น่าจะพอได้นะคะ เอาไปเปิดให้เขาดูอะค่ะ เอาไปสิคะ
ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ด้วยครับ ถ้าคุณไม่ช่วยผมเนี่ย ผมก็คงไม่มีเอกสารเอาไปสัมภาษณ์งาน แบบนั้นคุณก็น่าจะตัดคู่แข่งออกไปได้ แล้วคุณก็น่าจะมีโอกาสได้งานเยอะกว่าด้วยนะ
ถ้าฉันทำแบบนั้นมันก็ไม่ถูกต้องสิคะ ถ้าเกิดว่าฉันมีทัศนคติแบบนั้น ฉันก็คงไม่ต่างจากผู้หญิงคนนั้นเลยค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ ฉันว่าเรื่องแบบเนี้ยมันต้องวัดกันที่ความสามารถของตัวบุคคลมากกว่า ถ้ามาโกงกันแบบนี้ฉันไม่ชอบเลยค่ะ ถ้าฉันสู้ไม่ได้ มันก็แปลว่าฉันไม่ดีพอจริงๆ คุณรับโน้ตบุ๊กนี่ไปเถอะค่ะ
นี่ ผมชอบคุณนะ แมนแมนดี เอาเป็นว่าถ้าผมมีโอกาสเนี่ย ให้ผมได้ตอบแทนคุณนะครับ
ค่ะ
ไหนล่ะ คนสัมภาษณ์ นี่แกเล่นตลกอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าครับ
เอ้า แล้วมันยังไง แกก็รีบๆพูดมาสิ ทำแบบนี้มาเสียเวลาฉันหมด รู้ไหม
คือตอนนี้ผู้สัมภาษณ์ถูกเปลี่ยนตัวครับ ท่านประธานจะมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองในครั้งนี้ครับ
อ๋อ งั้นเหรอ นี่ฉันพิเศษถึงขนาดที่ประธานจะมาสัมภาษณ์เองเลยเหรอเนี่ย เฮ้อก็อย่างว่าเลยนะ คนโปรไฟล์มันดีขนาดนี้ ถ้าบริษัทได้ตัวฉันไปนี่ บริษัทคงอัปเกรดตัวเองไปได้อีกเยอะ แกว่าไหม
คงงั้นมั้งครับ
คงงั้นอะไรของแก พูดจากับว่าที่เลขาท่านประธานให้มันดีๆหน่อยนะ ไม่งั้น ถ้าฉันได้เข้ามาทำงานเมื่อไหร่ ฉันจะมาไล่แกออกอีหน้ายาว
นี่คุณคิดจริงๆเหรอครับว่าคุณจะได้ตำแหน่ง แต่ผมว่าไม่นะ
คอยดูแล้วกัน โอ๊ย ช้าจริงๆเลย นี่จะให้ฉันนั่งรอไปถึงเมื่อไหร่ฮะ ฉันไม่ได้มีเวลาว่างมานั่งทั้งวันหรอกนะ
นี่คุณ เราเข้ามาตอนนี้ได้เหรอแต่ว่าเขายังไม่ได้เรียกเราเข้ามาเลยนะ
เออผมบอกว่าได้ก็ได้สิ
นี่ พวกแกสองคนยังไม่กลับกันไปอีกเหรอ แล้วนี่เข้ามาในนี้ทำไม ฉันยังสัมภาษณ์ไม่เสร็จเลยนะ
นี่ครับคุณปอ ผู้สัมภาษณ์ของพวกคุณมาถึงแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะ ผู้สัมภาษณ์ท่านประธาน หรือว่าแกคือท่านประธานเหรอ
ใช่ครับ
นี่ คุณ
อ๋อเดี๋ยวก่อนครับคุณ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ธุระตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาคุยกับคุณ โอเค ไหนคุณมีอะไร ว่ามาสิครับ
เออคือ
เอา ไอ้ความอวดเก่งเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้วล่ะครับ ไหนคุณลองอธิบายตัวคุณมาสิครับว่าทำไมผมถึงต้องรับคุณเข้ามาทำงานในตำแหน่งเลขาของผม
งั้นฉันเริ่มเลยนะคะ ก่อนอื่นฉันต้องบอกเลยว่า ฉันเคยทำตำแหน่งเลขาในบริษัทเล็กๆของอเมริกาอยู่ 4 ปี เพราะฉะนั้นถ้าคุณรับฉันเข้าทำงานในตำแหน่งเลขา คุณจะไม่ผิดหวังในตัวฉันแน่นอนค่ะ
จบหรือยังครับ
อ๋อ เออ ฉันพอจะมี connection กับบริษัทอื่นๆอยู่ด้วยนะ สามารถติดต่องานให้คุณได้เพิ่มมากกว่าเดิมอีก
จบหรือยังครับ
นี่คุณ คุณมาสัมภาษณ์นะ จะมาถามทำไมเนี่ย จบหรือยัง จบหรือยัง คุณก็ถามฉันสิ ฉันจะได้ตอบคุณได้ มาจบหรือยัง จบหรือยังแบบนี้คุณจะให้ฉันพูดว่าอะไร
จบหรือยังครับ
จบแล้ว พอใจหรือยัง
ถ้าพูดจบแล้วเนี่ย ก็เชิญคุณออกไปได้แล้วครับ
นี่ แกกวนประสาทฉันเหรอ
เปล่านะครับ ผมกำลังสัมภาษณ์คุณอยู่ แต่คุณตกตั้งแต่ข้างนอกเมื่อกี้แล้ว เพราะทัศนคติของคุณเนี่ยมันแย่เกินกว่าที่ผมจะรับไหว เอาจริงๆเนี่ย ผมว่าใครก็รับไม่ได้หรอกครับ ถึงคุณจะทำงานเก่ง จบจากนอก มี connection แต่อีโก้คุณสูงมากขนาดเนี้ย ผมถามหน่อยใครจะทำงานกับคุณได้ครับ คุณลองมองไปรอบตัวคุณสิครับ มีใครเขาชอบคุณบ้าง และที่ผมให้คุณพูดจนจบเนี่ยเป็นเพราะผมให้เกียรติคุณนะครับ แล้วถ้าคุณหัดรู้จักให้เกียรติคนอื่นแบบนี้บ้างเนี่ย ไม่แน่นะครับ บางทีบริษัทอื่นเขาอาจจะต้อนรับคุณก็ได้ ทีนี้คุณออกไปได้แล้วครับ แล้วก็เก็บไอ้ความอวดเก่งของคุณ แล้วก็ความกร่างของคุณเนี่ยออกไปด้วยนะครับ อย่าให้มันมาแปดเปื้อนในบริษัทผม
เออ ไปก็ไป แล้วแกจะเสียใจที่ไม่รับฉัน
ผมคงเสียใจมากกว่านะครับถ้ารับคุณเข้ามาทำงาน ส่วนคุณ คุณชินเชตา
คะ
ผมขอเอกสารคุณหน่อยสิครับ อืม คุณรู้ใช่ไหมครับ ว่าตำแหน่งนี้ต้องใช้ความสามารถมาก ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ได้ผมก็คงรับคุณเข้าทำงานไม่ได้
ค่ะ ฉันทราบค่ะ ฉันจบแค่ม.6 คงไม่มีใครอยากรับเข้าทำงานหรอกค่ะ แล้วที่จริงฉันก็เตรียมใจมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวนะคะ
เดี๋ยวสิครับ นี่คุณเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า ผมไม่ได้พูดถึงวุฒิผมพูดถึงความสามารถของคุณ คุณมั่นใจไหมครับ ว่าจะเข้ามาทำงานในตำแหน่งเลขาของผมไหว
ฉันมั่นใจค่ะ
อืม ครับงั้นก็ดีครับ นี่ สัญญาว่าจ้างของคุณ คุณลองเอาไปอ่านดูก่อนว่าโอเคหรือเปล่า
เออ คุณลืม กรอกเงินเดือนให้ฉันหรือเปล่าคะ
ผมน่ะไม่ลืมหรอกครับ ผมเขียนในส่วนของผมไปหมดแล้ว ก็เหลือแค่คุณที่ต้องเขียนในส่วนของคุณ คุณอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ก็ กรอกเอาเลยนะครับ นี่ถือเป็นการตอบแทนในความแมนๆของคุณไง ผมบอกแล้วว่าผมชอบคุณ เดี๋ยวยังไงคุณกรอกเสร็จนะคุณส่งให้หนึ่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้หนึ่งเขาจัดการ หนึ่งจัดการด้วยนะ
ครับคุณปอ
เดี๋ยวผมมีธุระต่อยังไง ขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
นี่ ฉันไม่ได้ฝันไปจริงๆเหรอเนี่ย
คุณไม่ได้ฝันไปหรอกครับ คุณปอเขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ เขาชอบคนที่มีความซื่อสัตย์แล้วก็ยุติธรรม ส่วนเรื่องงานเนี่ย มันสอนกันได้ ยังไงคุณก็กรอกเอกสารก่อนนะ อันนี้
ขอบคุณค่ะ
ทีมงานทะเล้นฟิล์มขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ แล้วถ้าหากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อดูคลิปใหม่ด้วยนะคะ